ค่ะเมื่อกี้ก็ทำคลิป แนะนำวิธี ไล่ดั้งหรือว่าไล่จมูกไปนะคะ ต่อมาก็จะมาแนะนำวิธีบล็อกตานะคะสำหรับคนที่ตาชั้นเดียวหรือว่าตาแบบ ตี่ๆอะไรเงี้ยตาไม่กว้างไม่ลึกอะไรเงี้ยต้องการที่จะให้เห็น การบล็อกชัดเจนสามารถทำได้นะคะ มันไม่จำเป็นจะต้องเป็นคนที่ตากว้างหรือว่าลึก มันอยู่ที่เรากำหนดสีนะคะ ถ้าคนที่ชอบการบล็อกตานั่นก็คือเราต้องการเจาะจงแค่บริเวณรอบดวงตาเนาะแล้วก็ ตาเราเนี่ยให้มันคมนะคะมันจะเป็นสไตล์ที่ เขาเรียกว่าอะไรตาคมเข้ม ถ้าเราเกิดทาอายแชโดว์เกลี่ยสีไปอย่างเงี้ยมันก็จะมีหลายสไตล์ค่ะแต่กรณีคือการบล็อกตานะคะตัวนี้จะใช้บ่อยมากจนสีจะแห้งหมดแล้ว ส่วนใหญ่การบล็อกตาที่สวยจะเป็นสีน้ำตาลกับสีดำ นะคะแต่เราสามารถที่จะผสมสีอื่นได้อย่างเช่นกรณีเราทา ปากสีส้มแล้วก็ชวนใช้สีส้มผสมได้ นะคะได้แต่เราต้องการสีอะไรแต่การบล็อกก็คือเราจะล็อกแค่ขอบที่เราต้องการ แค่นี้ค่ะไม่ให้มันเกิด เลยขึ้นไปบริเวณ ด้านนอกมากนักเอาแค่ที่เราล็อกนะคะ นี่คือจะล็อกตาแบบเต็มก่อน ไม่ให้เป็นชั้นมาก เดี๋ยวจะบอกวิธีทำให้เป็นชั้นอีกทีหนึ่งนะคะคือสามารถทำได้ด้วยการทำแบบ บล็อกเต็มนี่แหละค่ะแล้วก็มาเติมให้เป็นชั้นอีกทีหนึ่งได้การบล็อกก็คือเราควรใช้สีอ่อนๆก่อนนะคะ กรณีนี้ก็คือใช้จนแห้งหมดแล้ว นี่คือสีน้ำตาลทองน้ำตาลเข้ม เอาเป็นว่าเราทาสีอะไรก็ได้นะคะควรออกโทนสีน้ำตาล นะคะถ้ากรณีที่ต้องการให้มันชัด ให้เราดู ตรงนี้มันจะเป็นกระดูกใช่ไหมคะ เราแตะดูมันจะเห็นเป็นล็อกเนี่ยกระดูก หรือว่าคนไม่มี ร่องตาเนาะคนที่ตาชั้นเดียวหรือว่าตาตีๆเต็มๆเนี่ยก็ให้กำหนดเอาเลยนะคะรอบดวงตาอย่างเงี้ยครับ ตรงนี้นะคะตรงที่เราไล่จมูกไปนี่นะคะ แค่ตรงนี้พอค่ะ นี่นะคะให้ล็อกไว้ก่อน ปึ๊บเนี้ยแล้วก็มาข้างนี้นะคะ ตรงนี้จะสว่างมากจะต้องบังนะคะมันจะเห็นสีไปเท่ากัน นี่คือการใช้สีน้ำตาล อ่อนน้ำตาลทองนะคะ ล็อกไว้ก่อนอย่างนี้ เนี่ยตรงนี้มันก็จะเป็นสันที่เราทำไว้เนาะ เราสามารถที่จะทาตรงนี้ไปได้ นี่ค่ะ
นี่เปิดป้าป๋าจน เปิดยุบป้าป๋าจะว่าปั๊มเอาลงมา
ต้องบังแสง ต้องบังแสง อย่างนี้นะคะนี่คือการทา สีแรก ต่อไปก็ให้เป็นสีที่เข้มขึ้น นี่ค่ะสีที่ใช้บ่อยมากน้ำตาลเข้มนะคะ ก็ให้ทาไล่ลงมานิดหนึ่งนะคะ หรือให้ทาเต็มเลยก็ได้ค่ะบริเวณเนี้ยเดี๋ยวจะมาทำแกรมมาอีกรอบหนึ่งแบบคือเป็นชั้นอีกทีหนึ่งค่ะ กรณีนี้คือทาให้เต็มตานะคะก่อน นี่คือสีน้ำตาล เข้ม แต่สีพวกนี้มันจะไม่ตกนะคะ ไม่ต้องรองใต้ตาก็ได้ อายแชโดว์บางยี่ห้อสีมันจะเป็นฝุ่น มันจะตก ก็ทาแป้งกระป๋อง รองใต้ตาไว้นะคะ เผื่อเราจะปัดออก คือเราจะเป็นคนที่ไม่ชอบแต่งหน้ามันยุ่งยาก เราก็จะแต่งสบายๆอย่างเงี้ยครับ ถ้าเกิดเราไปซื้อเจอสีฝุ่นก็ แนะนำว่าไม่ต้องใช้หรอกค่ะ มันเป็นปัญหาให้เรา แต่เราทาไปมันก็จะเริ่มมาขอบตาล่างโดยอัตโนมัติ โดยที่เราไม่ตั้งใจที่จะทานะคะ ควรที่จะไปเลือกให้มันเจอสีที่ไม่ตก อันนี้ก็ไม่รู้ว่าของยี่ห้ออะไรนะคะ ซื้อในช็อปในห้าง ไม่ตกนะคะ แล้วก็จะมีของมิสทีนที่เราใช้มันไม่ตก นี่ค่ะคือทาสองสีแล้ว ต่อไปจะทาสีดำ นะคะ สีดำ สีดำตัวนี้มันก็จะออกสีจางๆ เราต้องการให้มันเข้ม แต่มาใช้ของมิสทีนตัวนี้นะคะ สีรุ่นนี้จะเข้มมากทุกอัน สีไม่ตกนะคะ ใช้สีดำ สีดำก็ทาบริเวณเนี้ยค่ะ จะบอกนะคะว่าทาบริเวณไหน ทาห่างตานะคะ ไล่ขึ้นไปนิดเดียวพอค่ะ ไม่ต้องให้มันเต็มนะคะ นี่ค่ะ นี่คือการบล็อกแบบล็อกนะคะ รอบดวงตานะคะ ไม่ได้ล็อกแบบ ขึ้นไปเยอะ เห็นชัดไหมคะ นี่ค่ะ ก็ให้ทาอย่างเงี้ย เอาแค่ครึ่งตามาห่างตานะคะ ครึ่งตามาห่างตา บางที ตาคนเราจะไม่เท่ากันเนาะ แต่ข้างหนึ่งสองชั้น ข้างหนึ่งชั้นหนึ่ง เราก็เหมือนกัน บางทีทาเปลือกตาไปมันพอมาลืมตา มันจะเห็นข้างหนึ่ง นี่คือตานี้ข้างนี้สองชั้นนะคะ ข้างนี้ชั้นเดียว การทาเราก็ควรจะดูว่าเมื่อทาแล้วเท่ากันไหม เราสามารถที่จะเติมขึ้นไปได้นะคะ เมื่อเราทาอย่างนี้แล้ว มันยังไม่เนียนนะคะ เราควรที่จะมาไล่สีให้เนียนค่ะ นี่ค่ะเรามาไล่สีแล้วนะคะเราดูว่าหลับตา และลืมตามันจะเห็นเท่ากันนะคะ ถ้าต้องการที่จะล็อกให้เป็นชั้น เรา ใช้แป้งตลับได้นะคะเดี๋ยวจะทำให้ดู หรือถ้ามีคอนซีลเลอร์ก็สามารถใช้ได้ รองพื้นก็ใช้ได้ ให้ใช้ cotton bud นะคะถ้าเป็นรองพื้นแตะ บริเวณนี้ค่ะเปลือกตาด้านล่าง และก็ขอบตาด้านบนรอบที่เราล็อกตรงนี้ไว้นะคะ นั่นแหละค่ะถ้าเป็นรองพื้นนะคะถ้าเป็นคอนซีลเลอร์แบบแท่งหรือแบบ ครีมก็ให้ใช้สไตล์เดียวกันนะคะใช้ cotton bud นะคะถ้าเป็นแป้งตลับ นี่ค่ะ ก็ให้เราพับนะคะ พับให้มันแหลมเงี้ยค่ะ ดูมุมก่อน เอาที่เราถนัดนะคะคิดว่าน่าจะถนัดแบบไหน แตะนี้นะคะ ก็เอาบริเวณนี้ค่ะ นี่นะคะ มันจะเป็นชั้นขึ้นชัดเจนถ้าเราต้องการแบบ ด้านนี้ ค่ะแล้วก็ รอบที่เราบล็อกไว้นะคะด้านบน อย่างนี้นะคะเดี๋ยวค่อยมาไล่ความเนียนอีกรอบนะคะนี่คือเราทาไปก่อน กรณีอย่างนี้ก็คือ ต้องการแบบให้เป็นชั้นชัดเจนนะคะ เราไล่ดู นี่ค่ะ แล้วก็มาเก็บขอบตรงนี้ให้มันเรียบนะคะเก็บขอบให้เรียบแล้วบริเวณนี้แล้วก็ล็อกให้มันเรียบขึ้น ให้มันกลมกลืนกันนะคะแต่ให้เป็นชั้นอยู่ ค่ะ ใช้มือนะคะก็ได้ค่ะง่ายดี เกลี่ย มันอาจจะมีเลอะขึ้นเลอะลงแล้วก็เกลี่ยให้มันชัดนะคะ รอบๆเนี่ยค่ะตรงนี้เหมือนกัน ถ้าเกิดว่าแป้งที่เราทามันมาปิดสี ก็ให้เราทาสีบางๆนะคะทาซ้ำอีกรอบหนึ่ง นะคะมันก็จะเป็น ชั้นอย่างนี้แหละค่ะ นี่คือการล็อกแบบให้เห็นชั้น ล่างบนกลางชัดเจน ถ้าคนที่ชอบแบบสไตล์ออกดูเบลๆนะคะแต่จะเป็นชั้นอยู่ การทาเขาก็จะมีการทาแบบ สีออกสไตล์แบบ shimmer เนาะสี เบลๆนะคะ ให้ใช้สีขาว หรือสีเทานะคะ ถ้าทาสีเทามันก็จะออกเป็นเทาดำสวยแบบหนึ่งนะคะ ใช้มือนะคะจะทาสีเทาค่ะ กรณีนี้คือแนะนำมาละ หลายหลายอย่างแต่รวมกันนะคะ มันก็อาจจะ ยุ่งยากเนาะสำหรับคนที่ ก็ไม่นะคะไม่ยากนะคะ คือสีมันจะกลบไปเองค่ะ นะคะ เนี่ยทาสีเทาก่อนนะคะ มันจะออกแวววาวนะคะ แล้วมันจะไปกลบกลืนกับสี ที่เราทา มันจะไม่ดูล็อกขาววันเมื่อกี้นะคะ เนี่ยค่ะ สีเทานะคะ ทาสีเทา ด้านบนก็ทาเหมือนกัน มันจะไม่ขาวเหมือนเมื่อกี้แล้ว มันจะออกสีเงาเงาเทาๆนะคะ แต่ก็ยังเป็นชั้น ก็คือนั่นแหละค่ะการบล็อกให้เป็นชั้น ถ้าใครชอบ ชัดแบบเมื่อกี้นะคะ แบบใช้แป้งทา ก็ทำแบบเมื่อกี้ ถ้าใครต้องการให้เป็นสีออก ดูแวววาว ดูสว่าง ดูเงานะ ก็ใช้อย่างเงี้ยค่ะ ใช้สีที่มี shimmer สี ออกเงาเงาแววๆนะคะ มาทาอีกรอบ ดูแล้วข้างล่างมันยังไม่โอเค แล้วก็แตะเพิ่ม นี่นะคะ ปกติแต่งหน้าเวลาบล็อกตาจะเป็นคนที่ไม่ชอบปัดขนตาแล้วก็ ติดขนตานะคะขนตานี่คือติดเป็นๆนะคะ ปัดขนตาตัดได้ปัดได้แต่มันเสียเวลามากแล้วเราก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เราถือว่าสลับบล็อกตาไปแล้ว ตาเราก็ยังคมเข้มนะคะอย่างเงี้ย นี่แหละค่ะ และทีนี้ก็ สามารถที่จะมาเขียนขอบตาได้เลย ถ้าใครชอบขอบตาแบบ อินเดียแบบแขกหรือแบบเข้ม ก็ให้เขียนตัวนี้เข้มๆนะคะ เปลือกตาบนเข้ม สุดล่างก็ให้เข้มเลยนะคะ ถ้าใครต้องการที่จะ เอาแค่แบบ เข้มๆธรรมดาก็ให้เขียนแค่หางตาล่าง มาครึ่งตานะคะ ขอบตาบนเขียนเต็มได้ แล้วบางคนเขาเขียนขอบตามาครึ่งตา เขาจะใช้สีขาวนะคะทาบริเวณนี้มาหรือสีเทาเนี่ย สีเหลืองแล้วแต่คนชอบ แต่กรณีที่เรามาแนะนำคือจะไม่ให้มันมีอะไรยุ่งยาก ก็คือแค่นี้ค่ะ ถ้าได้เขียนขอบตาก็ เขียนปกติดินสอสีดำเข้ม ก็เขียนได้นะคะ ถ้าต้องการเข้มมากกว่านั้น ก็ให้ใช้อายไลเนอร์เขียนซ้ำ ตรงหางตามาครึ่งตา ส่วนคิ้ว การทาตาอย่างเงี้ย มันก็เขียนคิ้วได้หลายสไตล์แล้วแต่เราชอบราคาเราชอบแบบไหนชอบคิ้วเส้นเล็กก็เขียนได้นะคะมันก็จะ ไปอีกแบบหนึ่ง คิ้วเส้นใหญ่ตรงมันก็จะคมอีกแบบหนึ่งนะคะ นี่คือมาแนะนำแค่การบล็อกตาที่บางคนก็อาจจะทำไม่เป็นหรือบางคน ก็ยังงงอยู่ว่าจะทำยังไงอันนี้ง่ายมากแนะนำน้องๆแบบง่ายๆนะคะลองดูนะคะ